นักร้องสาวโดนหาเป็นมือที่3อ๊อฟธัญญ่า ถามหนูโสดพี่เขาโสด คบกันผิดตรงไหน นักร้องลูกทุ่งสาว มินดามีทรัพย์สิน ถูกโยงเป็นมือที่3ที่ทำให้ความรักของอ๊อฟ ศุภณัฐกับธัญญ่า อาร์สยามล่ม เกี่ยวกับเรื่องนี้ มินดายืนยันว่าไม่ใช่ อยากบอกให้ชัดเจนเลยว่าไม่ได้เป็น แล้วไม่เคยเป็นมือที่3ใครด้วย ไม่เป็นแน่นอน รู้จักทั้งคู่ โดยเฉพาะกับอ๊อฟที่รู้จักมานานราว4 ปี และเที่ยวอยู่กลุ่มเดียวกันเป็นปกติ ช่วงเวลาที่ผ่านมาก่อนพี่อ๊อฟมีแฟน เราเที่ยวกันเป็นกลุ่มอยู่แล้ว แต่พอมีแฟนเขาก็หายไปจากกลุ่ม พอได้กลับมาเป็นตัวเอง เขาก็กลับมาอยู่กลุ่มเพื่อนปกติ ไม่มีอะไรเลย ถ้าหนูแย่งเขาจะกล้ามายืนอยู่ตรงนี้หรอคะ หนูก็อายนะคะ หนูไม่ได้แย่ง และไม่ได้เป็นมือที่3ต้องบอกว่าก่อนหน้านี้ รู้จักกับพี่อ๊อฟมาก่อน หลายๆคนอาจจะโยงได้ว่า หรือว่าเรารอเสียบ ก็เห็นคอมเมนต์อยู่เหมือนกัน ว่าคบซ้อนหรือเปล่า หรือว่ารอเสียบ ซึ่งจะบอกว่าไม่ใช่เลยค่ะ หลังจากพี่อ๊อฟเลิกกับแฟน เขาก็ไปเที่ยวปกติอยู่แล้ว แต่ในวันนั้นดันมากับกลุ่มของมิน หวยเลยมาออกที่มิน ซึ่งวันนั้นไปกับหลายคน ถึงจะมีมินเป็นผู้หญิงคนเดียวในโต๊ะ ยืนยันว่าวันนี้เราเป็นพี่น้องที่ดีต่อกันค่ะ ส่วนโอกาสในการพัฒนาความสัมพันธ์ ไม่รู้ค่ะ เพราะเป็นเรื่องของอนาคต ยอมรับว่าช่วงนี้ได้คุยกันบ่อยขึ้น ตั้งแต่เป็นประเด็นก็คุยกันบ่อยขึ้น เขาก็ถามว่าน้องมันมาอย่างนี้ หนูก็บอกว่าพี่ไม่ต้องซีเรียส ถ้าหนูกับพี่อ๊อฟจะคบกันจริงๆ ปัญหามันติดอยู่ที่ใครคะ เพราะว่าเขาก็เลิกกันแล้ว ถูกไหม หนูก็โสด พี่เขาก็โสด เขาเลิกกันขาดแล้วนะคะ ถามว่าใช่รอยยิ้มใหม่ของอ๊อฟหรือเปล่า พี่เขาก็ไปหารอยยิ้มของเขาทุกวัน แต่หวยดันมาลงที่หนู น่าจะหลายคนอยู่ค่ะ เรื่องมีคนบอกว่าจับได้ แอบคบกับอ๊อฟมานานไม่จริง ยืนยันว่าเป็นกลุ่มเพื่อนที่สนิทสนมกันจริง แต่ไม่เคยคบ เพราะว่าตอนนั้นหนูก็เคยคุยกัน และตัวหนูคิดเองนะคะ ว่าพี่เขาน่ารักดี เขาอยากที่จะสานสัมพันธ์ แต่หนูก็รู้ว่าพี่เขามีแฟนอยู่แล้ว ซึ่งเป็นคนนอกวงการ พอเรารู้ก็ถอย เพราะว่าเราก็เป็นคนมีศีลธรรม ไม่ไปแย่งของใครอยู่แล้ว กับธัญญ่าก็รู้สึกเฟล ว่าที่ผ่านมาเวลามีปัญหา หรือสงสัยอะไร เขาจะถามมินตลอด มีการพูดคุยกันตลอด แต่ทำไมครั้งนี้ถึงไม่ถาม มีข้อความจากเขามานะคะ แล้วเขาก็ยกเลิกไป ซึ่งมินก็ถามกลับไปว่า มีอะไรเหรอคะตัวเอง เขาก็เงียบไป เราก็บริสุทธิ์ใจตลอด ไม่ว่าเขาจะทักมาขอดูแชททั้งหมด เราก็ยินดีจะให้ดู เราแคปให้ดูทั้งหมดเลย เพราะไม่มีอะไรจริงๆ ความจริงคืออะไร เรารู้อยู่แก่ใจ แล้วหนูกับพี่อ๊อฟตั้งแต่วันที่บอกว่าเราถอย ที่รู้ว่าพี่เขามีแฟน ตั้งแต่วันนั้น เราก็มีความสัมพันธ์ เป็นพี่น้องที่ดีต่อกันมาตลอด จนถึงวันนี้ค่ะ ขอขอบคุณแหล่งข่าวจากที่นี่ .com ค่ะ